สวัสดีครับทุกคนครับผมพืชน,นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m ั n นี่ฮีโรเรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่องมันนี่ฮีโร่กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะนี่คือเล่นหุ้นตัวไหนดีประจําสัปดาห์ต้องบอกว่าเป็นวันที่890เนะเพราะว่าสัปดาห์หน้ามีวันหยุดวันหยุดเยอะนะครับเดือนนี้มีวันหยุดเยอะมากเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้ามีหุ้นตัวไหนหน่าสนใจเดี๋ยวเรามาสแกนหุ้นเล่นกัน แต่ก่อนอื่นนะครับตอนนี้คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่อง m a n e ี o โรได้แล้วนะครับด้วยการกดสมัครที่ตรงนี้ซึ่งเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะฮะแฟนพันแท้แฟนตัวโยงแฟนตัวจริงอะไรเนี่ยนะครับทุกแพ็กเกจนะฮะคุณจะได้รับการบ้านหุ้นจากช่อง m a n e ี o โรนะครับซึ่งเราจะส่งให้ใน YouTube นี่แหละนะฮะคุณสามารถดูได้เลยในตัวคอมมูนิตี้ของช่องเรานะครับจะมีการบ้านหุ้นส่งให้ทุกสัปดาห์ เฉพาะคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับสัปดาห์ละอย่างน้อย1ชุดใน1ชุดมันก็จะมีหุ้นอยู่หลายตัวนะครับอ่าก็เอาไว้สําหรับคนที่ต้องการสนับสนุนช่องและกันนะครับเพื่อให้ช่องได้มีการพัฒนาต่อไปนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะเรามาพูดคุยตอบคําถามกันก่อนนะครับสําหรับสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับอ่าคุณชะยาพรนะครับถามมาว่าหุ้น IPO ที่ราคาต่ำกว่า60%ถือว่าพื้นฐานแย่ไหมคะมันไม่เกี่ยวกับพื้นฐานนะฮะอ่าราคาขึ้นราคาลงไม่เกี่ยวกับพื้นฐานแต่มีกองทุนถือด้วยดอย HHR อยู่คะ่ะถือไม่เยอะเงินเย็นกองนี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับบางทีเขาก็จะเชิญกองมาถือเฉยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับ HHR นะครับโ,โหเปิดมาแล้วก็ลงลงอย่างแรงนะฮะจาก5บาทนะ นี่คือราคา IPO ใช่ไหมเดาเอานะน่าจะเป็นราคา IPO ที่5บาทแล้วก็ลงมาเหลือที่1.6อันนี้ไม่ใช่ลง60%นันะหรืมั้ง <c oughs> น่าจะมากกว่า60%แล้วก็มีการกลับขึ้นมานะครับอ่ะตรงนี้นะครับในในระยะที่เห็นเนี่ยถือว่าเป็นเทนขาขึ้นแล้วนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะโดยที่แนวต้านเขาอยู่ที่อ่า 2.54นะครับถ้าทะลุได้จะไปต่อนะครับตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะกลับตัวเป็นขาลงอีกรอบนะก็เดี๋ยวเรารอลุ้นดูแล้วกันนะครับแต่จะกลับไปถึง5บาทไหมก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับคุณนรินาทนะฮะถามมาว่าสอบถามเลยครับผมฟังนักวิเคราะห์เขาบอกว่า PE ตลาดหุ้นตอนนี้ไม่เหมาะลงทุน <c oughs> ก็ต้องบอกว่าสำนักไหน <c oughs> นะ แต่เหมาะเก่งกำไรมากกว่ามันมีผลต่อการ d c a ไหมครับโอเคส่วนตัวผมเลือกหุ้นดีแล้วมีเงินสดมากพอที่จะจ่ายนี่ระยะสั้นนี่ระยะยาวอ่านแบบ56ขีดหนึ่งละเอียดแล้วแต่เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับส่วนตัวยินดีจะ DCA หุ้นเกิน3-5ปีไม่ได้โมน,นะครับอ่าดีมากครับคุณนาเลนาด ผมต้องบอกว่าไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจหรอกนักวิเคราะห์จะพูดยังไงเขาพูดถึงภาพรวมของตลาดว่า PE เฉลี่ยตอนนี้ของตลาดเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าคุณนารินาตนะครับอ่านตัวแบบ56คิดหนึงมาดีแล้วและเราก็มีการป้องกันทั้งนี้ระยะสั้นของเรานี่ระยะยาวเราก็มีการแบบเตรียมเงินสำรองอะไรไว้เรียบร้อยแล้วและยังสามารถ DCA ได้3-5ปีเนี่ยก็ทาต่อไปเลยครับ เราเลือกหุ้นมาดีแล้วเชื่อมั่นในสิ่งที่เราอ่านมากับตาของเราเองนะครับแล้วก็ลงทุนต่อไปผมเป็นกําลังใจให้นะครับคุณขนานะฮะสวัสดีครับอาจารย์พืชอ่าสวัสดีครับผมขอความเห็นหน่อยครับ TMB Well Link นะฮะประกันชีวิตควบการลงทุนอาจารย์คิดว่าน่าสนใจไหมครับอันนี้ผมไม่เคยดูตัวอ่าลิงก์ของ TMB เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถให้ความเห็นใดๆไ,ได้เลยอันนี้ขอพายจริงๆนะฮะแต่ลักษณะ พวกลิงก์พวกเนี้ก็คืออธิบายง่ายๆนะมันคือเงินก้อนนึงอะแบ่งเอาไปซื้อประกันแล้วก็แบ่งเอาไปลงทุนด้วยนะครับคอนเซปต์มันจะประมาณนี้โดยที่ไอ้ไอ้เงินที่มันจะแบ่งตรงเนี้ยเราเป็นคนกําหนดเองว่าเราต้องการตัวทุนประกันมากทุนประกันน้อยคนที่มาขายเนี่ยก็น่าที่จะให้คอนเซปต์ประมาณแบบตอนนี้คุณอายุน้อยคุณก็เรียกวงเงินสูงๆนะครับเผื่อคุณเป็นอะไรครอบครัวก็จะได้วงเงินสูงๆและต่อไปในอนาคตนะครับ อยากที่จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนคุณก็ลดตัวเงินลงทุนทุนประกันของคุณลงแล้วก็จะได้มีเงินส่วนหนึ่งเหลือที่จะลงทุนนะฮะก็คอนเซปมันประมาณนี้นะฮะแต่ว่าผมไม่เคยไปดูเพราะฉะนั้นผมบอกไม่ได้ว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณโน้ตนะฮะถามว่าอาจารย์ครับเวลาคัดลอสเราคัดตั้งแต่ไส้แรกที่ดุดเลยหรือรอราคาปิดวันครับต้องดูนะครับว่าคุณเล่นเล่นไทม์เฟรมไหนถ้าเล่นไทม์เฟรมเดย ต้องดูจนปิดวันนะครับว่าบางทีมันมีการหลอกนึก,นกออกไหมบางทีที่แบบแทงไส้ลงมาหลอกแล้วสุดท้ายขึ้นไปปิดบางทีมันปิดบวกปิดแบบสวยๆปิดใสเราเลยอะไรเงี้ยบางทีแบบเราขายไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอจนจบแท่งนั้นก็ต้องดูว่าเราใช้ตามเฟรมไหนก็ดูจนจบจบแท่งของตามเฟรมนั้นไปนะครับคุณเสียใหญ่คนไฟบินนะ,ะสวัสดีครับพ่านพเพื่อนผมติดตามทุกคลิปเลยครับขอบคุณมากนะครับ ฝากจานดู i-net ครับทุน2.78เข้าตอนลิงวันศุกร์เลยรู้สึกวันๆขึ้นแรงมากผมใส่หมดปอดเลยเหรอโหแนวโน้มจะต่ออีกยาวไหมครับควรขายที่ราคาไหนโอเคมาดูนะ,ะ2.78เนะโอ้เป็นห่วงจังเลยนะฮะ i n e t 2.78โอตอนนี้ยังถือว่ากำไรอยู่ออกมาไหมออกมาไหมเพราะว่าเราไปหมดปอดเลยนะนะครับน่าจะขายไปแล้วมั้งนะ 2.78น่าจะ,ะประมาณแท่งนี้สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ยังกำไรอยู่นะครับแต่จากทรงลักษณะนะครับก็น่าที่จะเป็นการพักเพื่อที่จะไปต่อแหละแต่ทยอยขายมาก่อนไหมอาจจะขายมาสักครึ่งหนึ่งก่อนที่เหลือเราค่อยอรอลุ้นดีกว่านะครับคุณจีลานะครับสวัสดีครับจ้า์ฝากดูแพน B ีหน่อยครับถือทิ้งไว้ถึงสิ้นปีราคาจะไปถึง7บาทไหมครับแพน B ีนะฮะแผน B ี6.3คิดว่าสิ้นปีนี้น่าจะถึงนะครับ ตอนนี้ทำแพทเทิร์นสามเหลี่ยมนะครับดูนะตรงนี้เห็นไหมลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเลยโดยที่ปกติแล้วนะฮะการขึ้นมาแล้วก็พักด้วยแพทเทิร์นสามเหลี่ยมเนี่ยต้องบอกว่าถ้าทะลุขึ้นเขาจะทะลุขึ้นแรงนะครับหรือถ้าทะลุลงก็จะทะลุลงแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตีแนวรับแนวต้านเอาไว้เลยแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะหกจุดสี่ห้านะครับถ้าทะลุเนี่ยอาจจะทยอยแบบลงทุนเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่า จะเป็นต้นเทรนนะครับอาจารย์ครับผมติดวินทีอยู่ยีบสามบาท SPCG ที่17.1ครับตอนนี้ราคาลงเยอะมากควรถือยาวรอมันขึ้นหรือคัดลอสหรือถัวซื้อดีครับเห็นดูงบสวยสวนทางกับราคาหุ้นที่ขึ้นมาเลยตัวงบเนี่ยผมไม่ได้เช็คให้นะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองแล้วว่าโอ้โหงบมันก็สวยราคามันก็ลงเนี่ยก็อาจจะพิจารณาชอยเนี้นะฮะ ถัวซื้อโดยที่ถ้าจะถัวซื้อจริงๆก็อาจจะรอให้มันติดลบเกิน30%เรนะครับเราก็จะเริ่มถั่วไม้แรกถ้าถ้าเป็นผมนะผมจะรอแบบติดลบเยอะๆเพราะถ้าเกิดมันลบน้อยเช่นลบ5% 10%อนย่างเงี้ยซึ่งถือว่าน้อยมากนะฮะน้อยแล้วเราไปถัวนะ่ะมันก็จะทําให้ค่าเฉลี่ยนะ่ะมันมันยังอยู่บนๆอยูอ่เวลาที่ราคาหุ้นมันลงต่อแล้วเราถัวเพิ่มอะ่ะมันจะดึงดึงค่าเฉลี่ยลงยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลบ30%แล้วเรามาถัวเนี่ย ค่าเฉลี่ยของต้นทุนเราอ่ะมันจะลงมาต่ําง่ายนึกออกไหมครับนะครับลองทําตามนี้ดูนะครับคุณสิวัตรนะฮะถามมาว่า ACE ถือยาว DCA แบบ VI ได้ไหมครับส่วนตัวคิดว่าเป็นหุ้นเติบโตครับแล้วลองมาดูงบของ ACE เนี่ยนะครับคือ,อผมไม่เคยไปเจาะตัวนี้นะว่าเป็นธุรกิจอะไรอันนี้ออกตัวก่อนนะฮะว่าผมจะไม่ทราบถ้าเราดูเพียงงบการเงินเพียงอย่างเดียวนะครับก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวรายได้เนี่ยนะฮะต,ตรงนี้เนี่ยรายได้ก็ถือว่าเติบโตนะอันนี้ไตรมาสเดียวนะครับมา2 0 0 0ล้านแล้วก็หน้าที่จะมากกว่าปีที่แล้วแหละแล้วก็คงเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยนะฮะแล้วดูกำไรสุทธินะจาก800เห็นไหมตอนนี้แค่ไตรมาสเดียวเนะี่ยซัดไป590นี่ก็ถือว่าโตมากๆกำไรต่อหุ้นเนี่ยนะฮะ0.06แล้ว ทั้งที่ทั้งปีที่แล้วทั้งปีแค่0.09แค่นั้นเองนี้ไต่มาไต่มาเดียวนะครับราคาลดลงมาเนี่ย PE ลดมาครึ่งหนึ่งแต่ตรงนี้เนื่องจากเขาเพิ่งเข้าตลาดเมื่อปี62เนี่ยแล้วเรายังมีตัวเลขให้ให้เห็นการเปรียบเทียบแค่2ปีเนี่ยซึ่งมันอาจจะฟลุ๊กก็ได้นึกออกไหมฮะอันอันนี้คือคือต้องออกตัวไม่ได้ดูนะแต่มันอาจจะฟุกก็ได้ คุณควรที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยไปอ่านตัวแบบ5 6คิดหนึ่งแล้วก็ดูในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวบริษัทนะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงอะไรขึ้นได้บ้างและเราสามารถรับได้ไหมถ้ารับได้เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นหุ้นที่มีการเติบโตในอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่าจากราคาที่เห็นกําไรที่เห็นเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับคุณวิชกรนะครับอา,อาจารย์ช่วยอธิบาย b บออนดิฟหน่อยครับ ลักษณะ b บออนดิฟมันต้องมาดูเทียบกับกราฟนะฮะ,ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะฮะตัวนี้อ่เดี๋ยวจะหาจังหวะดูนะเดี๋ยวเราจะลองลองหาจังหวะ b บออนดิฟดูนะ,อะลองเอาเอาหุ้น TKN แล้วกันนะฮะอะ่เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะ b บออนดิฟคือการซื้อที่แนวรับเลยครับเพื่อลุ้นเด้งนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะจังหวะนี้นะฮะดูนะจังหวะนี้นะฮะเนี่ยอ่หุ้นดีดขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการย้อนกลับลงมาถ้าอา่ตัวถัดไปนะฮะอ่หลังหลังจากเนี้ยเขาลงมาเนี่ยโซนแถวแถวอ่เก้าห้าอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเขากลับมาที่9 6้า้าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดในการซื้อเพื่อรอการขึ้นไปนะครับ ดิฟที่แปลว่าจุ่มนะไม่ใช่ดิฟถดะดิฟคือการจุ่มนะฮะก็เหมือนกับเอาแท่งเทียนเนี่ยมันลงมาจุ่มที่แนวรับเราซื้อที่แนวรับตรงนั้นเลยและถ้าเกิดมันหลุดช่องสองช่องอะ่ะเราก็ขายแต่โอกาสที่มันจะเด้งองีมันจะสูงเนอไหมเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือแนวรับอ่าเพราะฉะนั้นาการซื้อแบบไบออนดิฟจะเป็นการซื้อที่มีโอกาสกำไรเยอะ ขาดทุนนะจะขาดทุนน้อยแต่ตรงนี้ต้องมีวินัยสูงเลยนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันก็ขาดทุนไปแล้วว่ะไหนๆก็ขาดทุนก็รอเดี๋ยวสักพักมันก็จะกลับมาคือแบบนี้ถือว่าไม่มีวินัยนะครับจะจะเล่นแบบแบบออนดิฟไม่ได้นะฮะสวัสดีครับอาจารย์คุณ A K K นะครับสวัสดีครับอาจารย์ช่วยดู A W C ว่ามีโอกาสขึ้นถึงไหนครับขึ้นถึงไหนเหฮะมันก็ต้องดูแนวต้านนะฮะ A W C อ่าอย่างนี้เราดูแนวต้านเอาไว้ได้เลยแต่ด้วย ตรงนะครับก็คือมันเกิดโลแรกและเกิดโลที่2แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเอาจริงนะมันไม่ค่อยสวยอย่างเก่งเลยก็อาจจะถึงแค่นี้ก็คือประมาณ5.15ประมาณนี้นะครับแต่มองล่างดีกว่านะฮะแนวรับอยู่ที่ประมาณ2.94านะครับประมาณ3บาทนั่นแหละนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหาหุ้นสแกนเล่นกันในสัปดาห์หน้านะครับโดยที่า สำหรับคนที่ต้องการฝึกอ่านกราฟนะอยากจะฝึกอ่านกราฟเนี่ยดูทุกคลิปของเราเนี่ยนะครับที่ใต้คลิปที่ e s s r r p t t o o เนี่ยนะครับเราจะมีเขียนว่าอสอนอดูกราฟหุ้นมือใหม่เห็นไหมฮะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดตามลิงก์เนี้ยมาได้เลยนะครับก็จะมีคลิปอยู่ทั้งหมดประมาณ7คลิปความยาวน่าจะประมาณ3-4ชั่วโมงประมาณนี้สามารถมาฝึกดู ตามนี้ได้เลยดูฟรีนะครับหรือว่าใครต้องการที่จะฝึกฝนแบบจริงจังสเต็ปบายสเต็ปแล้วก็มีคอร์ชที่คอยดูแลซึ่งต้องบอกว่าทุกคอร์สที่เป็นเทคนิคอขของเราอะ่ะจะมีโค้ชสองคนก็คือเป็นผมแล้วก็อาจารย์ออฟนะครับแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยตัวคอร์สเลทโปรฟิตรันซึ่งเป็นคอร์สสำหรับอ่านกราฟหุ้นมือใหม่เนี่ยนะครับทำการรีโนเวทคอร์สใหม่ก็คือมีการปรับเนื้อหาให้ใหม่แล้วก็เพิ่มเคสตดี้ให้ต้องบอกว่าแบบ มันจุใจมากนะฮะใครที่สนใจอยากจะเรียนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอ Money h e ฮีไม่ต้องเว้นวรรคนะครับสอบถามที่ l ล n e ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่จะสแกนกันในสัปดาห์นี้นะครับโดยที่ผมก็จะใช้เป็นตัว stock scanner ของ f i n a n c ียนะใครที่อยากจะใช้ตัว Finan ชียก็สามารถสมัครได้เช่นกันนะสมัครที่ตรงนี้นะครับอ่าเปิดพอร์ตหุ้นแบบออนไลน์เนี่ยฮะคลิกที่ตรงนี้เลยเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ แล้วก็สมัครได้เลย,เลยคุณสามารถใช้เครื่องมือของ f i n a n c i ี l ได้ฟรีนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็คือผมจะให้ดาวนะฮะของหุ้นเนี่ยเต็มอยู่ที่5ดาวนะครับก็ตัวไหนที่ไม่ให้ดาวเราก็จะผันบานเข้าไปนะก็เตรียมกระดาษเตรียมปากกาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปด้วยความรวดเร็วนะฮะเริ่มเลยนะครับตัวแรก AAV ปั๊บโอ้โห นี่มันกลับตัวขาขึ้นผมให้2คะแนนครึ่งนะฮะจังหวะอย่างเงี้ยมันเป็น Buy On Dip ได้นะนะครับจังหวะอย่างนี้เลยนะฮะ BCP ตรงนี้ก็เป็นจังหวะ Buy On Dip ได้เหมือนกันแต่ว่าดูโลแล้วเนี่ยเขาลดลงเพราะฉะนั้นหักหักคะแนนนะฮะให้แค่2แต้มพอนะครับ CGD นะฮะหุ้นอะไรไม่เคยเห็นเลยนะฮะ CGD ก็มีการปรับตัวนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของขึ้นปรับอยู่ ก็แนวรับก็คือตรงนี้เลยนะครับตรงราคาช่วงนี้ราคา0.6เนี่ยแหละครับแล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่0ูเนะฮะตัวนี้ให้2ดาวครึ่งนะครับ East ์วอนะฮะโอ้โหพักอย่างนี้สวยนะครับให้2ดาวครึ่งนะฮะเอสอ่าอย่างนี้สวยมากครับตัวนี้น่าจะพักเรียบร้อยเตรียมระเบิดนะฮะอันนี้ให้3ดาวครึ่งนะครับ GPS c นะครับ G.P.S.C. เนี่ยเห็นไหมก็ทำโลททำโลลงมาอีกแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็โดนหักคะแนนไปนะฮะอย่างงี้ให้แค่2ดาวเท่านั้นเองนะครับ Mono อ่าเนี่ยมาสวยมากเลยครับตรงนี้เป็นเทนเลยนะฮะพอเป็นเทนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กำลังลงมาพักช่วงนี้จะเป็นช่วงพักและผมก็เดาเอานะว่าสัปดาห์หน้าก็ยังอยู่ในช่วงของพักอยู่อาจจะพักแบบยาวไป3-4สัปดาห์นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้แค่2คะแนนนะครับ N.E.R. นะฮะ n น ER อน่าที่จะเตรียมขึ้นมาเทสไฮที่ประมาณ2.9หรือไม่ก็3บาทนะครับตัวนี้ให้2คะแนนครึ่งครับตัวถัดมานะครับ BRF อ่าตัวนี้เอาไป4แต้มเลยครับแล้วก็วันเปิดตลาดวันถัดไปก็น่าที่จะวิ่งต่อนะครับเพราะว่าดูตัวนี้นะอ่ามีการเปิดแกร็บเห็นไหมฮะเปิดแกร็บค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้ววันนี้น่าจะชนลิ่งด้วยนะครับไม่มีสัญญาณการกลับตัวก็ไปต่ออย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็คือ R J H นะครับ R J H ตรงนี้เป็นจังหวะดิฟได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเนื่องจากมันหลุดโลหลุดโลลงมาไม่ค่อยสวยตรงนี้ให้แค่หนึ่งคะแนนก็พอนะครับ S G P นะฮะ S G P เป็นช่วงของการพักซึ่งก็คงจะใช้ระยะเวลานานอันนี้เราผ่านแล้วกันนะครับแล้วก็สิริอ่าสิริตรงนี้ก็เป็นจังหวะดิฟได้เหมือนกันนะครับเป็นจังหวะดิฟได้แนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ1บาทนะครับให สองคะแนนครึ่ง้วกันนะฮะถัดมาคือสตาร์โอ้โหจะหลอกอะไรกันไปถึงไหนวะเนี่ยนะสับขาสับไปสับมาหลอกหน้าหลอกหลังนะครับที่เบรกเบรกขึ้นมาแล้วก็ทำแท่งแดงตัวนี้ให้3คะแนนครึ่งนะฮะถือว่าทรงยังสวยอยู่นะครับหุ้นซูเปอร์อะซูเปอร์ก็ให้3คะแนนครึ่งนะฮะแต่ก็ไม่เคยเชียร์ให้ซื้อเลยนะต้องบอกว่าเราไม่เคยเชียร์หุ้นอะไรเลยแต่ตัวนี้ยิ่งไม่เชียร์อย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่า เราจะถูกชักนำได้ง่ายนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ UTP อา p ูไป2แต้มนะครับอันนี้ก็ถือว่าจบแล้วในสัปดาห์นี้ใครที่มีคำถามค่าใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องหุ้นแล้วการลงทุนนะครับสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้โดยการคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้สามารถแนะนำรายการติชมได้ด้วยเช่นกันนะครับสัปดาห์นี้เสียงผมมันจะแปลกๆหน่อยนะคือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย